มาจ้ากินหวานสำราญใจจ้า หาเมนูขนมหวานกรุบกรุบกรอบกรอบหวานหวานชื่นใจกินกันจ้า วันนี้ก็ได้อันนี้เลยจ้า นี่จ้า ตัวน้อยๆสีสีหลายๆสีนี่ค่ะ นางเล็ดจิ๋วค่ะ เคลือบคาราเมลฉ่ำๆกรอบๆเลยจ้า ผวนฟังเสียง อืม กรอบสนั่นค่ะ กรอบหูแตกจ้า <laughs> โอเคค่ะ สั่งนางเล็ดจิ๋วมาด้วยค่ะ จากใน อ่า ออนไลน์เนาะค่ะเนาะ ก็เอามาทอดจ้า หลากสีสันแบบนี้ค่ะ ทอดใช้ไฟกลางๆนะคะ อย่าใส่ไฟแห้งเด้อใหม่เด้ นี่ สีงามๆค่ะ สีสดใสค่ะ น่ารักน่ารัก ทางร้านบอกว่าเป็นสีจากธรรมชาติด้วยค่ะ รับประทานได้จ้ะ ไม่เป็นอันตรายจ้า ทอดได้ประมาณนี้นะคะ ก็ตักขึ้นพักไว้จ้า อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะ เอาลงใส่ในกระทะจ้า เติมน้ำลงไป คนๆหน่อยค่ะ เคี่ยวให้เขาเดือดด้วยจ้าเด้อ เดือดแบบนี้เลย นี่จนขึ้นฟองแบบนี้เลยค่ะ แต่ยังไม่หนำใจนะจ๊ะ เราจะเอาเหนียวกว่านี้ค่ะ เราต้องการความหนืดกว่านี้ ต้องการความเป็นคาราเมล คาราเมลนะคะ ได้แบบนี้แล้ว ยืดๆแบบนี้แล้วนะคะ คาราเมลตามต้องการแล้วก็ใส่นางเล็ดจิ๋วที่เราทอดลงไปจ้ะ คลุกเร็วๆนะคะ คลุกเร็วๆ แล้วก็ปิดไฟแก๊สด้วยนะคะ นี่ค่ะ คลุกจนกล้ามขึ้นเลยค่ะ คลุกเร็วๆค่ะ หน้าตึงนิดนึงนะคะ ขออภัย ตั้งใจคลุกจ้า <laughs> รูปร่างหน้าตาออกมาแบบนี้ค่ะ ความขาว ความใส ความขาวพอนะ ความใส ความใสของคาราเมลจ้ะ มันก็จะเคลือบอยู่บนนางเล็ดจิ๋วเขาด้วยค่ะ นี่ ฟังเสียงค่ะ กรุบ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 ค่ะ เห็นไหมคะ สวยใสจ้า สวยใส สีสันสดใส สวยงาม น่ารักค่ะ น่ารัก น่ากินนะคะ ฟังเสียงค่ะ กรอบๆเลยจ้า กรอบสมใจค่ะ กรอบสมใจค่ะ มาซีมกันค่ะ บัดนี้ค่ะ ได้เวลาซีมแล้ว หวานกรอบสนั่นสมใจค่ะ ที่เหลือก็เก็บใส่กระปุกค่ะ เอาไว้ให้เด็กๆได้กินนะคะ นี่จ้า กรอบๆแบบนี้อร่อยๆเลยจ้า นางเล็ดจิ๋วเคลือบคาราเมลจ้า